เนี่ยเราต้องร้องเพลงนี้คู่กันเอาไว้
รอแล้วแอบมองสายตา
อ้วนเหรอวิชเว
ฮะ เนี่ยร้องเพลงนี้กันไป
ไปมา
คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน
ฮะ ฮะ
อย่างน้อยพอได้หวังได้ไหม ช่วยมองตอนฉันตั้งใจ ฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จัก ที่รู้ใจ ก็ความรู้สึกมันเปลี่ยนไป
ต้องไม่รู้จัก
จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม
กลับแล้วไหมเนี่ย
รู้ไหมใน วันที่ไม่เหมือนเก่า
เอาแล้ว
อิน
ถึงเธอรู้ไหม
อะไรนะ
อยากบอกรักแต่กลัวกัน
ข้าวอะไรล่ะ